เออรู้แล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว ถ่ายหมดแล้ว เออ
หมูไม่ติด หน้าหัวหนัก ยกอกอึ๊บ
ตั้งปอปาลังโสครับผม
ลง
ว่าจะตั้งที่มี แยะแล้วก็ที่นี่ แล้วจะทำ ให้30
พูดน้อยกันนะ ทำดีกว่า
ทำดีกว่าฮะ
ทำดีกว่าพูด
ต้องคุยกับชาวบ้านนะที่ต้องตากใบบางที ไม่เข้าใจนะมีอะไรต้องมาตรงไหนตอนนี้ต้องอดทนกันนิดนึง เพราะว่า เพื่อส่วนรวมนะฮะ
ได้ไหมปะ
ได้ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมาก
ย้ำกันทุกวันบ่นกันทุกวันทำทุกวิธีการอยู่บ้านอยู่บ้าน
รูปครับ1 2 3
หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ของบ้านตีนาแต่ก่อนมันจะมีวังปลิงแล้วก็แยกมาเป็นอีกหมู่
ส่วนหนึ่งครับผม น้ำช่วยถือน้ำ
ครับผมดีกว่าผมนั่งน้ำ น้ำมัน
พัก เอา นี่แม่ครับจัดหามาให้ ช่วยชาวบ้าน20 ตันตันนั่นน่ะ
สักครู่นะสักครู่ครับสักครู่ครับ
เชิญครับเชิญเข้ามาด้วยกันเลย เชิญเลยครับเชิญเลย
โต๊ะเลยครับนี่โต๊ะนี้คันนี้ครับคันแรกครับ ครับคันเดียวครับ ครับ
ไปด้วยใช่ไหมที่เขาไปแจกที่บ้านนะ เอารถตามไปนะขับตามมันไปครับแล้วก็ไปเอาสักระยะหนึ่งก็เดี๋ยวก็
เดี๋ยวไปถึง
เข้าไปต่อเราก็
จะจอดแล้วก็ค่อยๆให้ทีละอย่าง ให้แต่ละประเภทครับ
ดีครับ โอเคครับประสานก่อนครับ หนึ่งโทษนะ
เลยค่ะเดี๋ยวที่วางไอ้สามตัวคือสามหลังเขาจะมีอยู่หลังค่ะ ค่ะค่ะอีกตัวหนึ่งหลัง
ของอาหาร
ครับผมครับ
สามมื้อเลยครับ
ใช่ครับ
บางทีก็คือท่านปลัดเขาก็ จัดเป็นข้าวสารอาหารแห้งมาให้ครับ
ตอนเช้าทีเดียว
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับยังไม่มีอาการนะครับ
ครับผม รับได้เลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมีเลยของมีเลยเดี๋ยวจะมีของแห้งของอะไรอีก
เดี๋ยวไปวางให้ครับท่านครับ
ไปดูที่มันนั่นหน่อยที่ยากจนหน่อย ครับสวัสดีครับ
กี่คนครับ
คนครับ
กี่คน กี่คน5 3เท่าไหร่
ครับ
สวัสดีครับ ท่านแม่ทัพภาค พาอาหารมาให้ฐานพาอาหารมาให้มานะครับ
มานะ
ดูบ้านที่ตั้งใจก่อน
หนึ่งได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวตามหลังมาเดี๋ยวจะเติมให้ค่ะ
อยู่กี่คนครับเนี่ย3 คน
ท่านนักข่าวเข้าไปดูบ้านเขามาเลย
เท่าไหร่อ่ะ7 คน7 คนก็หมด เรียบร้อย
โอเค
นี่นะครับครับครับดีครับดีครับ อดทนหน่อยนะครับ
จากหลังได้ไหมครับท่านครับรถขบวนตาม
แล้วเราเดินไปกัน
ครับ
หยิบไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับมาเลย
ทำงาน
หลายๆส่วนนะครับซึ่งในวันนี้นะครับซึ่งเป็น บ้านตีนนานะครับที่ปิดอยู่เนี่ยเราไม่สามารถจะเข้าได้เราก็ส่งมอบผ่านทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับก็มีหลายๆส่วนนะครับนอกเหนือจากทางอาหารปรุงสุกแล้วนะครับเรายังมีโครงการ นะครับผักของกรมสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับในเรื่องของโครงการทหารพันธุ์ดีที่เรามีผลผลิตจากกองพลพัฒนาที่4มาร่วมด้วยนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่จะมามอบให้กับ พี่น้องนะครับที่ปิดในหมู่หนึ่งของ บ้านตีนานี้นะครับ
นอกจากหน่วยงานอื่นๆหรือว่า สถานที่หรือชาวบ้านที่อยากต้องการความช่วยเหลือจากทางทหารเนี่ยค่ะเรามีช่องทางที่จะร้องขอไปยังไงบ้างคะ
ครับคือในส่วนนี้ทางกองทัพภาคที่4นะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในเรื่องของ หมู่บ้านที่พี่น้องเดือดร้อนนะครับต้องการขอรับความช่วยเหลือนะครับทางท่านแม่ทัพภาคที่4ก็ได้ให้เบอร์ออนไลน์นะครับในส่วนของจังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีมณฑลทหารบกที่42นะครับกองพลพัฒนาที่4นะครับซึ่ง เราประสานงานกับฝ่ายปกครองอย่างแน่นแฟ้นนะครับและในช่วงต่อไปนะครับนอกเหนือจาก ที่จะ ทำต่อไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้บัญชาการทหารบกก็มีความห่วงใยกับในเรื่องของสถานศึกษานะครับที่จะเปิดเรียนนะครับก็ได้มอบหมายให้หน่วยทหารในพื้นที่นั้นไปช่วยในการทำความสะอาดนะครับฉีดน้ำยาพ่นเชื้อเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับกับบุตรหลาน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ของทุกพื้นที่หรือพื้นที่ห่างไกลนะครับเราก็จะเข้าไปดำเนินการให้พร้อมก่อนเปิดเรียนนะครับ ในส่วนนี้ก็เราก็ได้ประสานกับทาง หน่วยการศึกษานะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับในพื้นที่นะครับก็ขอให้แจ้งให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ
แล้วได้มีการ
ตรงนี้ออกมาเนี่ยนะจำกระติด ดูใกล้ดีใกล้
คือไม่ใช่อันนี้
โอ้ เคยรับมาบ้าง อะไรบ้างเนี่ยที่ปี
9 ปี
9 ปี อะไรครับเรื่องปีคือ
ใช่ใช่ที่ไปได้พัทยาป่า
ทุกตอนนี้
55
หาที่บ้านแล้วโอ้โห คือไปที่สองบัวอะไร
แต่ตอนนี้เขาเคยมานั่ง
คือเขาไปทำงานอยากให้ขนาดได้ไหมคนที่อยากก่อสร้าง
การจนะแก้ว อายุ55
ซ้ายมาหน่อยซ้ายเคลียร์กันหน่อย
ลบแล้ว ไม่ลบที่ ลบแล้วนี่เปิดปิดอยู่นี่
อันนี้ไม่ใช่นานแล้วนะ กำลังเดินใกล้กว่าไหม
อะไรเลยวะ ส่งไปเลย
ไม่จะถ่าย
<laughs>
นะครับ
ครับ พี่ครับ พี่ครับ สถานการณ์โควิดในหมู่บ้านนี่ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
หวาดกลัวมากมากเลยค่ะ ยังกลัวอยู่เพราะเมื่อวานมีรถโรงพยาบาลยังมารับไปอีกคนหนึ่ง
อืม
ก็กลัวมาก
ครับ
ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องก็อยู่กันไม่สุขเลย เป็นอะไรที่น่ากลัว แต่ก่อนที่อยู่ที่เมืองใหญ่ๆก็ยังไม่น่ากลัวขนาดนี้ รอบตัวยังมีคนเป็นกันเยอะ แต่ก็ยังไม่กล้าไม่คือพูดว่าไม่น่ากลัวเท่ากับที่บ้านตัวเอง แล้วมาตรวจโควิดอยู่2 วันหน้าบ้านตัวเองก็หวาดเสียวต้องปิดบ้านตลอดอะค่ะ
ครับตอนนี้พี่ใช้ชีวิตยังไงครับ ในหมู่บ้านเนี่ย
ก็จะอยู่กันแต่ในบ้านหมดเลย เพราะมีพ่อผู้ป่วยติดเตียงอยู่อายุ90แล้ว ต้องดูแลกัน หนักเพราะพ่อเป็นปอด แล้วก็เลยต้องปิดบ้านอยู่กันแต่ในบ้านพี่น้องทุกคนลูกหลานทุกคนต้องอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
บางคนออกไปทำงานก็ไปถึงที่ทำงานก็กลับมา กลับมาก็เข้าบ้านอาบน้ำ แล้วถึงจะไปดูพ่อกัน
ครับปกติพี่ทำงานอยู่ที่ไหนปกติ
ที่พัทยาค่ะ
แล้วก็ย้าย
กลับมาดูแลพ่อพ่อป่วย ก็กลับมาได้2 เดือน
ที่พัทยาก็คือว่าหนักแล้ว
หนักแล้วมาเจอที่ว่าพัทยามันหนักแล้วเศรษฐกิจ ตายหมดแล้วตอนนี้ทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้ว แต่มาเจอในหมู่บ้านตัวเองแล้วก็เครียดมาก เครียดกว่าเครียดมากๆค่ะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา หมู่บ้านของเรานี่เกิดขึ้นมานานมาก ที่ บ้านเกิดเมืองนอนของเราแต่มาเจอแบบนี้ คือทำให้กลัว
ครับ
ตอนแรกที่อยู่ที่พัทยาว่ากลัวนะคะ แต่มาเจอที่นี่ยิ่งจะน่ากลัวกว่า เพราะว่ามันใกล้ตัวมาก
ครับ
อยู่ที่นั่นมันรอบตัวก็จริงแต่มันเป็นเมืองกว้าง แต่อันนี้ในหมู่บ้านไม่คิดว่าจะเจอในหมู่บ้านนี้ค่ะ
ครับ
คิดแล้วก็เครียดอะค่ะ เครียดกันหมดเลย
ครับ
ต้องอยู่กันแต่ในบ้าน
โอเคครับ
ค่ะ
พี่ก็